สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะครับวันปิยมหาราชนะครับวันนี้ผมก็ เสร็จพิธีแล้วก็ตัดปาล์มมาขายนะครับตอนนี้อยู่ที่ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้มาถึงลานแล้วนะครับ นี่นะครับ ปาล์มไปซื้อมานะครับไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ขับรถมาถึงแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับขับรถจาก ที่มุกดาหารนะครับ ข้าเจ้าก็กำลังเอาลงนะครับ ปาล์มของผมนะครับเป็นปาล์มที่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื้อแดงนะครับแดงส้ม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กี่กิโลวันนี้ไปซื้อข้าเจ้ามาโลละสองบาทนะครับ ผมก็รอขึ้นตาชั่งอยู่นะครับตอนนี้นี่ ตอนนี้ก็รอนานมากแล้วนะครับ รถต่อแถวกันอยู่ทางนู้นนะครับประมาณ สามสี่ คัน ข้างหลังผมก็มีอีกคันหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นมาขายปาล์มนะครับกับไม้ยูคาลิปตัสนะครับ เพราะไงนี่สร้างออก นี่มาอีกแล้วครับ ไอ้หนุ่มรถฟ้า โอเคไอ้หนุ่มรถฟ้ามาแล้วตาเราแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาชั่งแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อย สามสิบ โล นะครับ โอเคครับกำลังเอาลงนะครับตอนนี้ แดดร้อนนะครับ โอเคครับ ก็ อีกประมาณ รอบสองรอบก็จะหมดนะครับก็จะตักออกประมาณนี้นะครับ ใช้มือเหล็กควาดเอานะครับเพราะว่ามันเป็นพืช ผลไม้ที่มีหนามนะครับอันตราย เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับเราช่างสองเก้าสามศูนย์นะครับ สิได้พ่อตันบ่พี่น้อง โอเคผมขอ หยุดการเอาปาล์มลงไว้เท่านี้นะครับผม นี่ครับคนงานก็สิจอกจอกแจ๊กแจ๊กครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้าน กำไรก็ได้ประมาณ พันหนึ่งนะครับหักค่าลูกน้องออก สองคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับยอดผู้ติดตามกำลังพุ่งครับตอนนี้ ลาไปแล้วนะครับกับตะเวนใกล้จะตกนะครับบ๊ายบายครับ